Three, two, one, let's go!
มาแล้วจ้าวันนี้พาน้องหมานะคะ ลูกลำไยนะคะห้าตัวค่ะไปฉีดวัคซีนจ้านี่แต่ละตัวเห็นไหมยังไม่รู้ชะตานะจ้าว่าวันนี้เธอจะโดนอะไรบ้างเออหน้าแบวมาเลยลูกยังไงหน้าเหมือนลำไยไม่ไหวอ่ะชั่งน้ำหนัก การชั่งน้ำหนักนะคะดูค่ะตัวใหญ่มากอย่างกับชิวาว่าที่โตเต็มวัยแล้วแต่พวกแกแค่สองเดือนกับหนึ่งวันเท่านั้นอ่ะตัวต่อไป น้องดำสองตัวเป็นผู้ชายนี่คนนี้ผู้หญิง นี่ผู้หญิงน้องอ้วนนั่นเองนะจ๊ะ อ่ะคนนี้ก็ผู้หญิง ผู้หญิงมีแค่สองคนเท่านั้นก็คือน้องอ้วนกับตัวนี้เนาะน้องตาห่างและนี่เลยลูกชายลำไยหน้าเหมือนลำไยไม่ไหว อ่าโอเคชั่งน้ำหนักเสร็จเธอยังดีดดิ้นเดี๋ยวดูซิฉีดวัคซีนเสร็จเธอจะดีดดิ้นแบบนี้หรือเปล่ามาแล้วจ้าคนแรกเลยค่ะนี่ลูกผู้ชายหน้าเหมือนลำไยสุดๆคนนี้ลูกรักยายจุ๋มเขาแหละ เป็นยังไงคนนี้โอ้คนนู้นดิ้นแล้วข้างหลังเห็นไหมฉีดเสร็จแล้วนะคะอ่าถูถูลูกถูถูเดี๋ยวหลังมันจะเป็นก้อนอ่ะถูถูน่าเศร้าเลยมีร้องอยู่ในลำคอเบาๆอ่ะไม่ร้องมากถือว่าพอใช้ได้มีความโตเป็นผู้ใหญ่แล้วหนึ่งโอ้ยน้อง อ่ะนี่โอ้โหพลาดพลาดชะนีสาวคนนี้ตาห่างนี่พลาดมากดีดดิ้นและร้องคนนี้คือถือว่าร้องดังมากนะจ๊ะไม่เป็นไรลูกอ่ะไม่ยอมฉันเจ็บแล้วก็ยังแบบแอบคันอยู่ข้างนอกอยู่ยิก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  ดูดูท่าทาง อยู่ไม่นิ่งเลยเป็นลิงมากปกติอยู่บ้านเรียบร้อยแล้วเนี่ยโอ้โหมาแล้วค่ะน้องดำเด็กผู้ชายอีกหนึ่งคนคนนี้หน้าตาเหมือนพ่อหน้าตาเหมือนขิง มีร้องบ้างเล็กน้อยเพราะว่าหนังสั่นอยู่ตอนโดนตอนโดนเนาะอ๋อ อ่ะไม่เป็นไรลูก ทำหน้าตาแบ๊วอยู่ยังงงนี่มันเกิดอะไรขึ้นกลัวแล้วจ้าโรงพยาบาลต่อไปเลยค่ะ อีอ้วนอ้วนอ้วนก็โดนจ้าอ้วนก็หนังสั่นอยู่ แต่อ้วนไม่ร้องเท่าไหร่นะถือว่าก็เก่งอีกแล้วเหมือนกันนะจ๊ะอีกหนึ่งตัวที่เก่งเออแบวแบวตัวใหญ่มากจะสามโลแล้วอ้วนเอ้ย มาต่อค่ะอ่ะ นี่โอ้โหอีจุ๋มหมอยังถอนหายใจว่าเฮ้อ ลูกหมา โอ้ยนี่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 ลูกรักฉันเลยน้องปานโอ้ยน้องปานร้องแค่อึแค่นี้เสร็จร้องแค่นี้เลยน่าสงสารมากเลยหนุ่มหล่อของเขา น้องปานโอ้ยน้องโอ้น้องงงเหรอลูกนี่กลับบ้านแล้วไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเขาจะปลอบน้องเองนะ สรุปว่าน้องหมาก็ไม่ได้กรีดร้องอะไรเยอะนะคะยายจุ๋มปลอบเข้าไปสปอยเข้าไปหมอยังแบบโอ้อย่างนี้เลยคิดดูสิ เป็นไงห้าตัวของฉันห้าหน่อเก๋ๆค่ะลูกลำไย <sighs>